แม่ครัวพิมมี่ดี๊ด๊าชวนทำปลาเก๋า นึ่งซีอิ๊ว แม่ครัวโดนแก้วบาดค่ะ แผลเวอะมาก ไม่ได้ทำอาหารมาเกือบ1อาทิตย์แล้ว คนที่บ้านบ่นอยากชิมฝีมือของเรา วัตถุดิบแรกคือปลาเก๋าค่ะ ควักท้องเอาขี้ออกให้เรียบร้อย ขิงแก่ พริกแดงจินดา ต้นหอม ขึ้นช่าย ใช้รวมกันสัก3ต้น ซีอิ๊วดำ อันนี้ฉันใช้แบบหวานนะ และที่ขาดไม่ได้ น้ำผัดนัวแม่ครัวพิมมี่ บ้างปลาเก๋าแล้วก็โรยเกลือทั้งสองด้าน เพราะฉันว่าปลาเก๋าถ้าโรยเกลือนิดนึงอ่ะ รสชาติมันจะได้ไม่จืด ตั้งน้ำเดือดๆ แล้วก็เอาปลาลงไปนึ่ง ปิดฝา ใช้เวลาประมาณ 15 นาที ปลาก็สุกแล้วล่ะ ช่วงรอปลาก็หั่นผักให้เรียบร้อย และแล้ว 15 นาทีผ่านไป น้ำที่นึ่งเนี่ยห้ามทิ้งนะ มาเตรียมน้ำราด ใช้น้ำผัดนัว 2 ทัพพี ตั้งไฟอ่อนๆ ให้ตักน้ำที่ได้จากปลานึ่งมาปน แล้วก็ใส่ผักทั้งหมดลงไป ให้เหลือผักสดเอาไว้แต่งจานนิดนึงนะ ให้เอาไปราดตัวปลา นึ่งต่ออีกสัก 3 นาที ช่วงนี้ให้ใช้ไฟกลางๆก็พอ 3 นาทีผ่านไป พร้อมเสิร์ฟแล้วค่ะ จัดจานให้สวยงาม เอาผักที่เหลือมาโรยหน้า แล้วเดี๋ยวเมนูหน้ามาเจอกัน ฉันว่าฉันทำน้ำผัดนัวขายดีไหม